ครับผมเราก็มาดูกันนะครับว่าใน lab ที่ 2 เขามีอะไรให้ทำบ้าง นะครับ ใน lab ที่ 2 นะครับเขาก็บอกว่าให้เขียนนะครับอัลกอริทึมแล้วก็ flowchart นะครับ for computing body mass index หรือ BMI นะครับ คำนวณตามสูตรตัวนี้ แล้วก็ใส่เงื่อนไข if else ตัวนี้ parameter input process แล้วก็ output นะครับ อันนี้ผมก็ใส่มาแล้วว่าจะมีการตั้งตัวแปรนะครับ แล้วก็เงื่อนไขการคำนวณ แล้วก็ output ที่เวลาเราใส่เงื่อนไขนะครับว่าถ้าเงื่อนไข BMI ต่ำกว่า 18.5 นะครับ ให้ output ข้อความว่าอะไร หรือว่าข้อ ค่านะครับอาจจะการคำนวณว่าอะไร นะครับ เราก็มาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ flowchart ที่ผมทำ ก็จะมี ใส่ flowchart นี้เขียนเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไข if else อันนี้จะเป็นลักษณะของ if ซ้อน if นะครับ เรามารันโปรแกรมดู อันดับแรกโปรแกรมก็จะถามว่า enter name นะครับ อันนี้เรากำหนดเอง ปา enter height in centimeter ใส่เป็นเซนติเมตรนะครับ height นะครับ ก็ enter y weight เป็นกิโลกรัมนะครับ 57 enter ข้อความจะประมาณนี้นะครับ ชื่อ is นะครับ ปั๊ม is underweight ก็คือผอมเกินไป BMI เท่ากับ 18 นะครับ ตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด นะครับ เดี๋ยวผมไป ใส่เว้นวรรคตรงข้างหน้านี่มันติดกันเกินไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อย่าลืมเซฟนะครับเวลาทำงานทุกครั้ง ลองรันอีกครั้งหนึ่ง ปาม 174 57ห่างแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นตามโจทย์ lab นะครับ lab 2 ข้อที่ 1 นะครับอัลกอริทึมการคำนวณ BMI